แบบมาเจอกันแบบไม่ได้นัดหมายเลยใช่ไหม
ยานิสิต
สวัสดีค่ะ
อืม
คุณหมอชัยโย
ใช่
อ่าวันนี้เราพี่คือแบบหาพี่โอม
พี่โอม พี่โอม
อันนี้เรียกพี่โอมเนาะพี่โอมมาส่งนม ไม่ได้ไม่ได้นัดหมายกันนะคะ อีกคนเลี้ยวรถเข้าอีกคนจอดรถอยู่หน้าบ้าน <laughs> แต่เซนส์บอกแล้วว่าต้องเป็นพี่โอมแน่นอน ซึ่งก็ใช่จริง ๆ ขอบคุณสวัสดีปีใหม่นะคะ ย้อนหลัง
สาธุสาธุอันนี้คารวะกันมาคารวะกันนะครับรู้จักกันมานานแล้วในสายธรรมธมิตรนี่แหละธรรมธมิตรหรือเป็นมิตรแห่งกัลยาณมิตรหรือเป็นมิตรแห่งธรรมนี่เองนะครับผมก็ไม่รู้มาก่อนหรือว่าพี่โอมเนี่ยจะไม่รู้มาก่อนว่าใครเป็นใครแต่ด้วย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 จิตจิตมันเขาเรียกว่าโดนผูกกำหนดไว้นะฮะหลายๆที่หลายทางนะมาคารวะในส่วนของหลังปีหลังปีหลังปีใหม่เมือง
บ้านเขาอยู่ตรงนี้
หลังปีไปเมืองเนี่ยก็คือตั้งแต่มหาวันมาแล้วตั้งแต่วันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านี่ก็องค์พระศิวะก็จะไปคารวะทุกที่ ไปคารวะนะครับน้อมนำใช้คำว่าคารวะเพราะว่าคนไหนขนาดอาจจะยิ่งใหญ่ยิ่งสูงขนาดไหนเนี่ยก็คือมาคารวะกัน นะฮะคารวะด้วยนมนี่แหละจะดีที่สุดแล้วนะครับ เป็นอะไรที่นะครับ เป็นอะไรที่ได้บุญใหญ่ นะครับขอบคุณครับ